ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ใบกะเพรา สีสันน่ากินมากเลยครับ ใส่เบ็ดปลาไหลเมื่อวานนี้ ได้มาสี่ตัว ไซส์สวยเลยครับ ถือว่าผลงานก็โอเคอยู่ครับ กุ๊กเตรียมผัดเผ็ดแล้วครับ อันนี้ปลาไหลที่หาได้ นี่กระชาย กะเพรา เดี๋ยวรอผัดเผ็ดครับ นี่เริ่มรวนปลาก่อนครับ กระเทียม นี่ปลาไหลนี่กุ๊ก กุ๊กมือหนึ่งของบ้านเลยครับ น้าทองสุก
บอกใครต้องการกินของป่ามาได้เลย
<laughs> ฝีมือเด็ดสุดเลยครับเนี่ย
มันยังมี กลิ่นออกมาหน่อยนะ ลงแล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ใบกะเพรา สีสันน่ากินมากเลยครับ กุ๊กของเราฝีมือสุดยอดอยู่แล้ว ส่วนนลินทำกับข้าวไม่เป็นเลย เอาใส่กุ๊กพี่ดอทแหละ ทำให้กิน ตอนนี้ผัดเสร็จแล้วครับ โอ้โห สีสันน่ากินมากเลยครับ